ตรวจงานของคุณปราณีนะคะ ส่งหูใบลานมาทั้งหมด สิบแปด ชิ้น ก็ผ่าน ผ่านสี่นะคะ แล้วก็อนุโลมสองชิ้นนะคะ ก็รวมแล้วเป็นหกชิ้น ให้ทำส่งห้าสิบชิ้นก่อนนะคะ เพราะว่าจำนวนน้อย อาจจะแบบ เรียกว่าอะไรล่ะ ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้มาดูงานที่ ที่ผ่าน เนี่ยคะ ใส่แบบลงไป หูตั้ง หูตั้งตรง เขาเรียกตั้งฉาก เราเรียกว่าตั้ง ว่าตั้งฉากกับวงปากนะคะ ไม่เบี้ยว ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะ อันนี้ก็ใส่แบบ อันนี้เกือบหลุด center นะ เกือบนะคะ ใส่แบบแล้วหูตั้งตรง ถ้า ถ้าจะดูโดยที่ว่าใช้สายตาก็คือให้ใช้นิ้วอะค่ะสอดให้มันลงไป สองนิ้วนะ สองนิ้ว แล้วก็ดึง ดูว่ามันตั้งฉากกับวงปากไหม ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้มีผ่านสี่ชิ้น ส่วนอนุโลม นี่ค่ะ มันเอียงไปซ้าย มันเอียงไปทางซ้ายแบบนี้ แต่มันเอียงนิดหน่อย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ทางร้านก็เลยรับไว้นะคะ มันเอียงก็คือเราจะดูถึงด้านบนด้วย เห็นไหมคะ ว่าด้านบนมันจะบิดไปทางซ้ายหน่อยนึง มันจะไม่ตรงกับหูด้านล่าง ส่วนทางนี้เอียงขวา ฝั่งนี้เอียงซ้าย นี่คืออนุโลม ทีนี้มาดู มาดูข้อที่ต้องแก้ไขนะคะ อันแรกมีหัก มีหัก มีรอยถลอก นี่ค่ะ ถ้าเป็นรอยถลอกแบบนี้ตัดออกเลยนะคะ ไม่ต้องเอามาแล้วส่วนเส้นที่เหลือทำปากได้ก็ทำ ทำหูได้ก็ทำนะ และอันนี้มีหัก หักตรงที่มันเป็นรอยเย็บเดิมอ่ะ เนี่ยรอยเห็นรอยยิงแม็ก ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่ว่า เห็นไหม มันเป็นรอยยิงแม็กเดิมอะค่ะ เสร็จแล้วพอแกะออกปุ๊บ มันเป็นรอยหักตรง ตรงที่ช่วงรอย รอยใส่หูพอดีเลย หักแบบนี้ คัดออกนะคะ หูไม่ตั้งฉากกับวงปาก อันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เหมือนที่บอกให้ตรวจไป ถ้าลองใส่แบบก็จะเห็น เห็นง่ายนะ ถ้าใส่แบบ แต่ถ้าไม่ได้ใส่ ใส่แบบชิดปุ๊บ ฝั่งนี้จะเอียงไปทางซ้าย แล้วก็มีรอยดินสอด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันพอวางตรงๆปุ๊บ มันเอียงไปทางซ้ายเห็นไหม นี่คือหูไม่ตั้งฉาก ฝั่งนี้เอียงไปทางขวา คือเอียงเยอะจน จน มันจะเวลาที่ไปใส่พอมันเอียงใช่ไหม ตัวที่มันรับน้ำหนักหูมันจะรับน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งเยอะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ตั้งฉากนะ มีรอยดินสอก็อย่างที่บอกว่ามีรอยดินสอ รอยดินสอด้านนอกนะคะ ส่วนที่ซ้อนทับกัน ส่วนที่ซ้อนทับกันล้ำเหลื่อม อ่ะลืมบอก ถ้าไม่ตั้งฉาก ถ้าไม่ตั้งฉาก เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าไม่มีแบบ เราก็ใช้นิ้วเนี่ย ใช้สองนิ้วเนี่ยค่ะ ยืดออกมา เห็นไหมว่ามันเอียง เนี่ยค่ะ นี่คือหูไม่ตั้งฉากนะ ทำไม ถ้าไม่มีแบบนะ อ่ะ ทีนี้มาต่อ ส่วนที่ซ้อนทับกันของวงปาก ล้ำเหลื่อมกันไม่สม่ำเสมอ ไม่เสมอกัน เนี่ยค่ะ ปกติเราจะต้องวางเส้นให้มันพอดีกันเสมอกันแบบนี้ แต่นี้คือมัน มันบิดนิดนึง ทำให้มันมี ปลายส่วนที่เหลือของ ของตัวงานเนี่ย เนี่ยค่ะ มันล้ำ ล้ำออกมา มีสองชิ้น นี่ชิ้นนี้ล้ำเยอะเลย โอเคค่ะ ก็ ให้ระวังตามนี้นะคะ ส่วนข้ออื่นๆก็ระวังตามปกติ แต่อันนี้คือที่ตรวจงานไปนะ ให้ทำสองห้าสิบชิ้นก่อนนะคะ